สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของคนอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมเกียรติยศแห่งโรมนะ เกียรติยศแห่งโรมโรม โอ้ใช่ ดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆของค่าย FC นะลืมแจ้งไป วันนี้เรามีทุนมาอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะ เราขออนุญาตเล่น bet ร้อย ซื้อได้ป่ะมันเมื่อกี้ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะหาเอง ซื้อไม่ได้นะหาเอง Big win มา 1,700 นะคะ เอ้า มายังไงงงๆ scatter เข้าไปทำอะไรข้างใน ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาหาช่วยกันนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าข้างใน scatter เป็นยังไงนะคะ แต่เราจะมาหาช่วยกันนะ เกียรติยศแห่งโรม เกียรติยศนะ เราต้องได้ scatter กี่ตัวนะเพื่อนหรือ3 free spin ดูง่ายนะ อุ๊ยมันมา2แล้ว มันมา2แล้ว มันต้องเป็นวันของเรา มันต้องเป็นวันของเรา ขอเพิ่มเป็น200นะแบบ ขอเพิ่มเป็น200นะเพื่อน เพื่อความรวดเร็ว ทุนเราตั้งงบมาที่ 10,000 บาทนะ คือเล่นแค่ 10,000 พอ เกมนี้ เอาไว้เล่นเกมอื่นนะ เกมอื่นก็ยังไม่เคยเล่น เฮ้ย พี่แบบไม่ให้อะไรเลยมั้ง อ่ะไป3พี่แกแบบไม่ให้อะไรเลยมั้ง มันยังไม่เข้าสักที ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ 1,200เมื่อกี้ เอ้ตัวผู้ชายอะ ถ้าได้จะโอเคนะเมื่อกี้ได้2,400 120มา2ตัว มาทำไมทำ2,500เมื่อกี้ได้2,500นะเพื่อน ดูดิมันมาแค่2ตัวทำไม มีลุ้นนะ มาแล้ว scatter ไม่ พลิก พลิกมันบอกพลิกพลิกพลิก กะจะไม่ให้กูเลยไง แน่น้อยจัด โรงเงียวข้างนอกดีกว่า scatter อ่ะไป big win เพื่อนว่าก้อนนี้เท่าไหร่ 3,840 ประมาณนี้เลยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะไว้วันหลังจะมาเล่นให้ดูมายาวๆนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ